ฉันกำลังออกเดทเป็นครั้งแรกกับคนที่ฉันชอบ เจคซิมมอนลุคของฉันสมบูรณ์แบบตั้งแต่หัวจรดเท้า ฉันยังซ้อมหัวเราะหน้ากระจกด้วย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แล้วลอเรนแม็กฟิลก็ปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนไม่รู้ เหมือนสิวก่อนมันถ่ายรูป
ไม่มีทางเธอสั่งพายผสมแตงกวาและเนยถั่วเหรอ นั่นคือสกู๊ปสุดท้ายแล้ว
หมากฝรั่งของเขาพุ่งขึ้นในอากาศและแปะลงบนผมฉัน ฉันอ้าปากค้างพยายามดึงของเหนียวเหนอะหนะเหมือนเจ้าเข้า แต่หมากฝรั่งก็แพร่กระจาย เจคจ้องมองและทั้งสวนก็หยุดนิ่ง สิ่งต่อไปที่ฉันรู้คือฉันอยู่ในห้องน้ำกรรไกรในมือกระซิบยืนยันในสิ่งที่ฉันไม่อยากเชื่อ และตัด ฉันสาบานต่อพระเจ้าวันนั้นว่า ฉันกับลอเรนแม็กฟิลจะเป็นศัตรูตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่เคยหลั่งน้ำตาสักหยดเดียว ฉันได้ระบายอารมณ์ทั้งหมดไปสู่ภารกิจเดียว การปลูกผมใหม่ และฉันก็ประสบความสำเร็จในมหาวิทยาลัย ด้วยเกรดที่ยอดเยี่ยมและความสง่างามเหมือนราชวงศ์ ฉันเดินเหมือนกับโลกนี้เป็นหนี้ฉันด้วยแสง ผู้หญิงอยากเป็นฉัน ผู้ชายไม่อยากอับอายต่อหน้าฉัน แต่แน่นอนบางสิ่งก็ไม่เคยเปลี่ยน
ต้องการคนช่วยไหมเจ้าหญิง
ลอเรนแม็กฟิลยังคงเป็นศัตรูตัวฉกาจแต่ตอนนี้เขาสูงขึ้น รวยขึ้น และกวนประสาทมากขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มครึ่งๆที่น่าหงุดหงิดนั่น ฉันปัดมือเขาออกไปเหมือนดัชเชสที่รู้สึกไม่พอใจ ไม่ล่ะขอบใจ ฉันฝึกม้าของฉันให้ไม่ตอบสนองต่อตัวตลก
งั้นก็โชคดี
จู่ๆเขาก็ตีก้นม้า ม้าฉันร้องฮีฮ่อพร้อมกับพุ่งไปข้างหน้า พร้อมกับฉันที่ขี่อยู่บนหลังมัน ฉันลอยขึ้นไปในอากาศ ศักดิ์ศรีของฉันถูกทิ้งไว้ที่ประตูคอกม้าอ้ายแทบทุกครั้งเลย เมื่อไม่กี่วันก่อนขณะที่ฉันกำลังนำเสนองานอย่างยอดเยี่ยม โปรเจคเตอร์เกิดขัดข้อง และวิดีโอเกมเริ่มเล่น ฉันกับลอเรนจับมือกันที่คอนเสิร์ตโคเพลและเมื่อกล้องจับจูบหมุนมาเราก็หลบเหมือนกับเป็นผู้ร้ายที่หนี FBI ห้องเรียนระเบิดเสียงหัวเราะ ฉันหันไปและแน่นอนว่านิ้วของลอเรนกำลังเต้นบนแล็ปท็อปของฉันเหมือนกับเกรมลิน ฉันกำลังจะระเบิดความโกรธ แต่แล้วความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นอ้าวที่นายคอยตามตอแยฉัน เพราะว่านายชอบฉันสินะ ห้องนั้นเงียบสนิท ลอเรนสำลักอากาศของตัวเอง ฉันยิ้มหวานจนแทบจะฆ่าได้ แล้วเริ่มเดินไปทางลอเรน ยอมรับมาเถอะนะฉันอาจจะทำให้ฝันนายเป็นจริงก็ได้นะ เขาตื่นตกใจรีบดึงปลั๊กออกแล้ววิ่งออกจากห้องเรียนอย่างวุ่นวาย ดี น่าจะทำให้เขาหายไปสักพัก เพราะแบบนั้นวันเรียนก็จบลง ทุกคนก็พุ่งเข้าสู่ฤดูร้อนเหมือนอยู่ที่โคเชล่า ก็ไม่ใช่ฉันล่ะ เพราะบ้านของฉันไม่ได้เหมือนพักร้อน การทะเลาะกันของพ่อแม่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็ติดอยู่ระหว่างพวกเขา ดังนั้นเมื่อฉันได้ยินเกี่ยวกับค่ายฤดูร้อน ฉันก็ไม่ลังเลเลย ฉันจัดกระเป๋าและกระโดดขึ้นรถบัส เหมือนชีวิตฉันขึ้นอยู่กับมัน พอฉันก้าวลงและสูดอากาศสดชื่นที่มีกลิ่นสน พระเจ้า มันเหมือนฉันหายใจได้อีกครั้ง ต่อมาฉันก็เจอกับกระท่อมของฉัน ดูเหมือนว่ารูมเมทของฉันจะมาถึงก่อนและจองเตียงชั้นล่าง แต่แล้วฉันก็สังเกตเห็นก้อนแปลกๆใต้ผ้าห่ม ด้วยความสงสัยฉันก้าวเข้าไปใกล้ แล้วดึงผ้าห่มออก และจู่ๆงูก็พุ่งตรงเข้าหาฉัน แต่แล้ว
<laughs> นั่นของปลอมอ่ะ เธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะอย่างแจ่มเลยอ่ะ
บ้าอะไรเนี่ย
โอเคโอเค ฟังฉันก่อน พนักงานค่ายสลับชื่อฉันกับชื่อผู้หญิง นั่นแหละทำให้ฉันมาอยู่ที่บ้านพักหลังนี้ฉันสาบานว่าฉันไม่ใช่โรคจิตหรอกนะ
แล้วนายก็บังเอิญตามฉันมาที่นี่งั้นเหรอ
ขอร้องอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย ครึ่งหนึ่งของโรงเรียนอยู่ที่นี่แล้ว
คืนนั้นแคมป์จัดงานเลี้ยงต้อนรับเพื่อเริ่มต้นกิจกรรมต่างๆ ฉันกำลังยืนใกล้กองไฟเมื่อเจคปรากฏตัวจำเขาได้ไหมคนที่ฉันแอบชอบ เขาวิ่งพรวดผ่านไปถือโทรศัพท์ของลอเรนเหมือนเพิ่งปล้นมาได้
โย่ดูสิว่าฉันได้อะไรจากหนุ่มนักรัก
เขายกโทรศัพท์ขึ้นโชว์ให้ทั้งค่ายดู โชว์รูปฉันกับผมที่ติดหมากฝรั่งอยู่เต็มหัว อ้าวพระเจ้านินทานี่แคโรลมันเกิดอะไรขึ้น
เธอไปเดทกับฉันแหงละเธอหลงไหลฉันสุดๆไปเลย จากนั้นหนุ่มนักรักเนี่ยแหละที่ทำทุกอย่างพัง เพื่อนหุบปากซะนั่นมันนานมากแล้วนะ
แต่ไม่มีใครฟังและฉันก็พอแล้วฉันพึมพำข้อแก้ตัวแบบไปทีแล้วเดินจากไป
แคโรลเดี๋ยวเธอโอเคไหม
ไม่ฉันไม่โอเคฉันไม่ได้ขอให้นายมาที่นี่ด้วยหรืออยู่ๆให้นายมาอยู่ในกระท่อมของฉัน หรือให้ช่วงเวลาที่ยากที่สุดของฉันกลายเป็นความบันเทิงสาธารณะอีกครั้ง ทำไมนายต้องเก็บรูปนั้นไว้ด้วยเขาอ้าปากพยายามจะตอบแต่ไม่มีเสียงออกมาฉันหัวเราะแห้ง <laughs> ฉันอยากให้นายหายไปซะลอเรนจริงๆนะฉันทนไม่ไหวแล้วที่นายมาทำลายสิ่งดีๆในชีวิตฉันอีกฉันไม่ได้รอคำตอบฉันเดินเข้าไปในค่ำคืนนั้นจนเสียงของเขาจางไปเบื้องหลังตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเตียงของเขายังว่างไม่มีสัญญาณว่าเขากลับมาแล้วฉันกรอกตาไปมาเป็นเรื่องปกติเขาคงออกไปทำเรื่องงี่เง่าอีกแล้วแต่เมื่อเที่ยงวันมาถึงและเขายังไม่ปรากฏตัวฉันเริ่มกังวลจึงถามรอบๆแต่ก็ไม่มีใครเห็นเขาตั้งแต่ปาร์ตี้แล้วฉันค่อนข้างมั่นใจว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาคือขอบป่าหลังจากงานเลี้ยงน่ะท้องของฉันปั่นป่วนเขาไม่ได้จะเข้าไปในป่าคนเดียวหรอกใช่ไหมแต่หลังจากที่ฉันทิ้งเขาเมื่อคืนนี้แล้วถ้าเขาทำจริงๆล่ะช่างแม่งฉันรีบวิ่งเข้าไปสู่เส้นทางในป่าทันทีหัวใจเต้นแรงกระแทกซี่โครงท่านนายสร้างปัญหาให้ตัวเองลอเรนแม็กฟิลด์นายไม่รอดแน่ ประมาณ30นาทีต่อมาฉันสังเกตเห็นบางอย่างแวววาวครึ่งหนึ่งฝังอยู่ในดิน <gasps> มันเป็นโทรศัพท์ของลอเรนฉันก้มลงเก็บมันขึ้นมาตอนนั้นเองที่ฉันเห็นมันรอยขุดลงข้างทางลาดลอเรนลอเรน เสียงกรอบแกรบแล้วก็มีเสียงแหบจากด้านหลัง
แคโรลนั่นเธอเหรอ
พระเจ้ามันคือเขาฉันรีบหาทางลงที่ปลอดภัยและเขาอยู่ตรงนั้นนอนขดตัวที่ฐานของเนินดูเหมือนจะร้องไห้ในอีกไม่กี่วินาทีทุกอะดรีนาลีนในตัวฉันพังทลายกลายเป็นความโล่งใจที่น่าปวดหัวเจ้าโง่ไอ้คนโง่ละล่ะเอ้ย ฉันเอานิ้วลูบไปตามข้อเท้าที่บวมของเขาใช่ไม่มีทางที่เขาจะเดินได้ด้วยอาการแบบนั้นฉันมองไปรอบๆเห็นกิ่งไม้ที่ค่อนข้างตรงและวางมันข้างขาเขาจากนั้นโดยไม่ลังเลฉันฉีกแขนเสื้อของตัวเอง
เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันกำลังทำเฝือกอยู่ตอนนี้อยู่นิ่งๆทันใดนั้นเขาก็เงียบลงแต่ตาของเขายังคงติดตามทุกการเคลื่อนไหวของฉัน
นี่เธออยากจะช่วยฉันจริงๆเหรอหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำไป
ใช่เลยฉันวิ่งเข้าไปในป่าลึกและน่ากลัวเพียงแค่เพื่อมานั่งเล่นกับนายฉันช่วยลอเรนลุกขึ้นยืนเขาสะดุดเล็กน้อยใช้ไหล่ของฉันเพื่อทรงตัวและเราก็อยู่ใกล้กันมากแล้วจู่ๆเขาก็จิกเล็บลงบนแขนของฉัน
แค่เราใต้เท้าฉันมีอะไรลื่นๆอยู่ฉันสาบานได้เลยว่ามันเคลื่อนไหว
ฉันมองลงไปและใช่มีงูกำลังเลื้อยขึ้นขาของเขาโอเคใจเย็นและอย่าขยับ ฉันหยิบไม้ที่ใกล้ที่สุดขึ้นมาพร้อมกับเริ่มค่อยๆเอามันออก เขากรีดร้องเหมือนกำลังถูกฆ่า จากนั้นก็ทรุดลงกับอ้อมแขนของฉันกอดฉันแน่นเหมือนพร้อมจะบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย
นั่นเป็นจูบแรกฉันเลยนะแคโรลฉันจะตายแบบนี้เหรอเนี่ย
ไม่เอานะแต่ทึมตัวนั้นมันไม่มีพิษยะ ลอเรนพุ่งตัวไป เขาขดตัวอยู่ข้างต้นไม้ไม่ยอมเผชิญหน้ากับฉันนายจะอยู่ที่นี่ตลอดไปและเป็นเพื่อนกับงูเหรอ
ไม่หรอกแค่คิดว่าจะอยู่รอที่นี่จนกว่าค่ายทั้งหมดจะลืมเรื่องเมื่อคืนหลังจากที่เธอจากไปกลุ่มของเจ๊ก็ไม่หยุดแกล้งฉันเลย
นายก็เลยวิ่งหนีออกมา
ใช่แล้วก็ไม่รู้จะสู้หน้าเธอยังไงดี
ทันใดนั้นบรรยากาศระหว่างเราก็แปลกๆ
ฟังนะฉันแค่คิดถึงเหตุการณ์เรื่องหมากฝรั่งนั่นตอนนั้นฉันแค่อยากคุยกับเธอแต่ด้วยความซุ่มซ่ามโง่ๆของฉันก็เลยทำพลาดและทำให้เธอตกใจกับหมากฝรั่ง
เขาเหล่มองมาที่ฉันผสมระหว่างความรู้สึกผิดและความหงุดหงิดตัวเอง
หลังจากนั้นเธอก็ไม่แม้แต่จะมองมาที่ฉันและฉันรู้สึกแย่มากฉันสาบานเลยแต่ทุกครั้งที่ฉันพยายามคุยกับเธอทุกอย่างกลับกลายเป็นเรื่องตลกโง่ๆอีกแล้วฉันมันแค่ไอ้โง่
เป็นครั้งแรกที่หน้ากากที่ลอเรนมักใส่หายไปหมด สิ่งที่เหลืออยู่คือเวอร์ชันที่เก้ๆกังๆและจริงใจของเขา มองมาที่ฉันด้วยความกังวล หมายถึงนายชอบฉันมาตลอดเลยเหรอ
ไม่ฉันหมายถึงฉันแค่โอเคอาจจะแค่นิดหน่อยหรือเยอะก็ได้
ฉันหัวเราะออกมาเบาๆจนตัวเองยังตกใจ <laughs> ก็ได้ ฉันยกโทษให้นาย แล้วฉันก็โน้มตัวไปจูบเขาที่แก้ม คิดว่านั่นเป็นยารักษาที่จูบงูก็ได้ลอเรนกระพริบตาจากนั้นหน้าเขาก็แดงขึ้น ทันใดนั้นเสียงเรียกดังมาจากระยะไกล ทีมกู้ภัยมาถึงแล้ว หลังจากนั้นเราไม่ได้พูดอะไร แต่เราต่างรู้ว่าฤดูร้อนนี้จะไม่เหมือนกับฤดูร้อนที่ผ่านมา เราผ่านเวลาที่เหลือของค่ายด้วยการทำทุกอย่างด้วยกัน พายเรือคายัก เล่นเกมชิงธง ปิ้งมัชเมลโล่รอบกองไฟ ทุกที่ที่ฉันไป ลอเรนมักจะปรากฏตัวเสมอ และฉันก็สนุกกับการอยู่กับเขาจริงๆ แต่สิ่งดีๆก็ย่อมจบลง หลังค่าย ลอเรนขับรถพาฉันกลับบ้าน เขากำลังเดินมาส่งฉันถึงหน้าประตู เมื่อเกิดเสียงกระจกแตกดังมาจากข้างในบ้านเสี้ยววินาทีต่อมาประตูหน้าก็ถูกเปิดอย่างแรง แม่ของฉันพุ่งออกมาลากกระเป๋าเดินทาง ข้างหลังเธอคือพ่อที่ตะโกน <sighs> เอาอีกแล้ว แคโรลพ่อของลูกกับแม่กำลังหย่ากัน ลูกจะต้องไปกับแม่ แม่พูดแบบนี้ทุกครั้งเลย และหนูไม่อยากย้ายไปไหนทั้งนั้น หนูเพิ่งกลับมาถึงบ้าน แม่สนใจความรู้สึกของหนูบ้างไหม แคโรลมาเถอะ ไม่ ตอนนี้หนูไม่อยากคุยกับแม่หรือพ่อทั้งนั้นแหละ ฉันหันหลังและเดินจากไป ลอเรนรีบตามฉันมา ดวงตาของเขากังวล แต่ฉันแค่ต้องการหนีไปจากทุกสิ่ง ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่
ฉันจะพาเธอไปเอง
ลอเรนขับรถพาฉันไปที่ชายหาด เมื่อรถหยุด ขาของฉันรู้สึกชา เมื่อฉันลงไปบนพื้น รู้ไหมพ่อแม่ของฉันเคยรักกันมาก แต่ระหว่างทาง แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ ก็กลายเป็นการทะเลาะ และการทะเลาะเหล่านั้นก็กลายเป็นเสียงรบกวนที่ฉันปิดไม่ลง เหมือนกับพวกเราเลยใช่ไหมะ <laughs> ลมทะเลพัดเข้ามาหาฉัน หนาวและเค็ม ลอเรนเอาแจ็คเก็ตของเขามาคลุมไหล่ฉัน
ผิดแล้วล่ะเพราะว่าฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป
จริงเหรอ แม้ว่าฉันจะต้องย้ายไปเนี่ยนะ
จริงสิ
ฉันลากตัวเองเข้าไปในชั้นเรียนดนตรีของครูคริสซี่โดยเบื่อหน่ายเหมือนเช่นเคย ฟีบี้ คราวหน้ามาเรียนให้ตรงเวลา แล้วก็เล่นเพลงรอนโดอลาทากาให้ครูฟังด้วย ใช่ นั่นสิ ยังก็รู้ว่าฉันต้องเล่นอันนั้นยังไงแหละอ่าฮะฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว งั้นลองแบบนี้ดูไหมคะครู การผสมผสานอิสระระหว่างกลองและเปียโนแม้แต่โมซาร์ทก็ต้องร้องไห้ด้วยความสุข พอแล้วทุกอย่างที่เธอทำมันผิดหมดฟีบี้ เธอถูกพักการเรียนออกจากชั้นเรียนของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันแค่เดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรสำคัญ พระเจ้าเธอมักทำให้เรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่เสมอเลย ไงทุกคนฉันฟีบี้ และตอนนี้ฉันเข้าเรียนที่วิทยาลัยดนตรีสุดหรูในลอนดอน ฉันเติบโตในครอบครัวที่ชื่นชอบดนตรีสุดโต่ง พ่อฉันเป็นนักเปียโนชื่อดัง และแม่ฉันเป็นนักร้องบัลลาดที่มีเสียงสูงแบบสุดๆ ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวามากที่สุดเมื่อได้ตีกลอง และสนุกไปกับจังหวะร็อกที่ซับซ้อนและเมามัน แน่นอนพ่อแม่ของฉันอยากให้ฉันสืบทอดมรดกของครอบครัว ไม่ให้แต่งตัวเหมือนนักแสดงข้างถนน และเล่นสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าขยะเสียงดัง และเพราะชื่อเสียงของพวกเขา พวกเขาจึงผลักดันฉันเข้าสู่วิทยาลัยดนตรีที่เก่าแก่ หัวโบราณ ฉันมีสิทธิ์เลือกไหม <laughs> ไม่เลยสักนิด ฉันกลายเป็นแกะดำในโรงเรียนที่ทุกคนบูชาดนตรีคลาสสิก และปฏิบัติตามกฎที่เข้มงวดและทำลายจิตใจเหล่านี้ แต่สำหรับฉันดนตรีไม่ใช่เรื่องของกฎ มันคือเรื่องของเสรีภาพ คือการทำให้จิตวิญญาณของเธอเต้นไปกับจังหวะ ลากกักแล้วรักก่อนหน้าแต่ง ใช่ไม่แปลกใจเลยที่นักเรียนคนอื่นคิดว่าฉันเป็นตัวตลก เธอเหมือนกับเวอร์ชั่นหญิงในชีวิตจริงของศาสตราจารย์สเนปแข็งทื่อขี้หงุดหงิดและแพ้ความสนุก และคุณครูไม่สามารถทนฉันได้เช่นกัน โดยเฉพาะเธอ คริสซี่ ครูสอนเปียโนและร้องเพลง ฟีบี้ หยุดทำลายความสวยงามของดนตรีด้วยเสียงประหลาดของเธอเถอะ หนูกำลังสร้างงานศิลปะที่เปลี่ยนแปลง <laughs> มันน่าเศร้าที่ครูกำลังทำลายความคิดสร้างสรรค์นะคะ ครูจะแสดงให้เธอเห็นว่าความสามารถที่แท้จริงเป็นยังไง ลิซ่า ขึ้นมาสิ ลิซ่าเป็นนักเรียนคนโปรดของคริสซี่ แท้จริงแล้วเธอเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ดีที่สุดในโรงเรียน เธอควรดูลิซ่าและรู้สึกอับอายตัวเอง ถ้าเธอไม่รักดนตรี ก็อย่าหยามเกียรติมันด้วยเรื่องไร้สาระของเธอ ใช่แน่นอนเพราะชัดเจนว่าเธอคือราชินีแห่งการรักในดนตรี ฉันยังคงทำตัวไม่ดีในห้องเรียนของเธอ มาสายวางเท้าบนโต๊ะ หลับกลางชั้นเรียน วาดรูปในสมุด และแม้กระทั่งส่งข้อสอบเปล่าๆเพื่อให้เธอโมโห ครูคริสซี่กำลังจะเสียสติ และฉันก็เกิดมาเพื่อทำอย่างนั้น แต่มันไม่ได้อยู่นาน เกรดของฉันตกฮวบลงไปในโคลน และตุ้ม พ่อแม่ของฉันก็โกรธจัด ทิ้งกลองชุดที่ฉันเก็บเงินมาเป็นปีเพื่อซื้อ พร้อมกับซีดี rock and roll อันมีค่าของฉัน ฉันรู้แล้วต้องเป็นครูคริสซี่ที่บอกเรื่องนี้ให้คนอื่นรู้ ได้เข้าใจแล้ว เธอต้องการสงคราม เธอก็จะได้รับมัน ฉันแอบเข้าไปในห้องพักครูด้วยเป้าหมายเดียวทำลายโน้ตเพลงของเธอ ลองนึกภาพความยุ่งเหยิง ถ้าเธอมาพรุ่งนี้ด้วยเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่น่าเชื่อของโมซาร์ท ใช่ใช่ฉันรู้ไม่ควรทำแบบนี้ที่บ้านนะเด็กๆ มันแค่ฉันกับครูคริสซี่คือศัตรูตลอดกาล จู่ๆก็มีคนทำภาพหนึ่งปลิวออกมา ฮะ ผมทรงนี้ แต่นั่น ฮะ ครูคริสซี่ ทำไมเธอถึงดูแตกต่างขนาดนี้ เดี๋ยวนะ สาวน้อยที่อยู่บนเวทีนั้นดูคุ้นเหลือเกิน หลังจากที่ฉันลงลึกไปนิดหน่อย โอ้พระเจ้า ปรากฏว่าครูคริสซี่เคยเป็น pop star ไซเรน เมื่อ7 ปีที่แล้วไซเรนเป็นที่รู้จักอย่างมากหลังจากชนะทุกอย่างในการแข่งขัน The Voice เธอมีเสียงที่ยอดเยี่ยม ทักษะเปียโนสุดเทพ และความเป็น pop star ทุกคนคิดว่าเธอกำลังจะเป็นราชินีป๊อปคนต่อไปจนกระทั่งคืนรอบชิง ซึ่งเรื่องอื้อฉาวของเธอระเบิดออกมา ปรากฏว่าเธอได้ติดสินบนกรรมการเพื่อโกงการแข่งขัน อาชีพของเธอล่มสลายอย่างรวดเร็วในคืนเดียว ในขณะที่ผู้ได้รองอันดับหนึ่งเมโลดี้กลายเป็นดาวที่แท้จริงเพราะความสามารถจริงๆแหมแหมแหมดูเหมือนจะเพิ่งพบความลับสกปรกของครูคริสซี่นะ เมื่อรู้สึกมันเหนือกว่า ฉันจึงไปเผชิญหน้าเธอ สีหน้าของเธอไร้คำบรรยายเลยทีเดียว นี่คือข้อตกลง ครูช่วยให้หนูสอบได้ดีในการสอบที่มาถึง พ่อแม่ของหนูจะได้ถอยไป และความลับของครูจะถูกซ่อนไว้ตลอดกาลครูช่วยเธอโกงไม่ได้ ครูไม่อยากไม่เคารพดนตรีแบบนั้น โอ้ขอร้องอย่าทำตัวเหมือนครูเป็นนางฟ้าแห่งดนตรี อีกอย่างครูคงไม่อยากให้ใครรู้ว่าครูคือไซเรนใช่ไหมะหนูแน่ใจว่าครูจะถูกยกเลิกและถูกไล่ออกแน่นอน คริสซี่ดูเหมือนว่าจะร้องไห้ ซึ่งพยายามตัดสินใจ โอ้พระเจ้า drama queen สุดๆ ฉันหมายถึงไม่เอาน่าคนที่เคยโกงเพื่อชนะการแข่งขัน มันจะไปยากอะไรที่จะช่วยเหลืออีกครั้ง ฉันแทบมั่นใจว่าฉันจะสอบเปียโนผ่านในครั้งนี้ ครูคริสซี่ซ่อนอยู่หลังเวทีพร้อมที่จะเล่นให้ฉัน สิ่งที่ฉันต้องทำคือทำเหมือนว่ามือฉันกำลังเล่นโบกมือไปมาและทำให้การแสดงออกมาดีที่สุด หรือนั่นคือสิ่งที่ฉันคิดไว้ เมื่อตั้งแต่ที่เธอเริ่มเล่นเปียโนกลับดังแปลกประหลาดไปเลย เธอกำลังจะทำลายการสอบทั้งหมดของฉันตั้งแต่โน้ตแรก นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย ก็ฉันกำลังช่วยเธออยู่เมื่อที่เธอขอมาไง ขอบคุณความช่วยเหลือพิเศษมากของเธอทำให้คะแนนของฉันตกต่ำและตกไปอยู่ท้ายสุด และให้ตายเถอะพ่อกับแม่เข้มงวดกับฉันมากเพิ่มขึ้นไปอีก หลังจากสอบเสร็จครูคริสซี่ได้มาหาฉัน ถ้าเธออยากจะดีขึ้นจริงๆ ครูจะสอนเธอ หนูไม่ต้องการให้ครูมาสงสาร ฉันเดินไปที่บาร์ที่อยู่ปลายถนนเพื่อระบายอารมณ์
เดี๋ยวหนู ไม่อนุญาตให้คนอายุต่ำกว่า 18 เข้า
ในขณะที่ฉันยังคงเถียงอยู่กับการ์ดครูคริสซี่ก็ปรากฏตัวจากไหนไม่รู้ โดยอ้างว่าเธอเป็นพี่สาวของฉันและรับรองให้ฉัน นี่ครูตามหนูเหรอ แค่ทำให้แน่ใจว่าเธอจะไม่พูดความลับฉันไปทั่วโรงเรียน แต่เพราะว่าเธอเข้ามาได้ไม่ได้แปลว่าเธอจะดื่มได้ เข้าใจไหม เธออายุยังไม่ถึง ก็ได้ครูแสนดีหรือจะแสดงให้ครูเห็นว่าดนตรีที่แท้จริงเป็นยังไง ฉันโดดไปบนเวที คว้ากลองแล้วก็ปลดปล่อยกับมันเต็มที่ ส่งเสียงร้องออกมาจนเป็นเพลงพังร็อกที่ดุเดือด ผู้คนบ้าคลั่งส่ายหัวไปตามจังหวะทุกจังหวะ นี่แหละคือดนตรี เมื่อฉันโดดลงจากเวทีคริสซี่ดูตกตะลึง อะไรคะ นี่ไม่ใช่แนวเพลงที่ครูคิดว่าเพราะและมีเสน่ห์ใช่ไหมะ ฮะพ่อแม่ของหนูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน โอ้พระเจ้าฟีบี้เธอยอดเยี่ยมมากเธอมีพรสวรรค์จริง ๆ ครูขอโทษที่ไม่ได้เห็น passion และทักษะของเธอเร็วกว่านี้ จากนั้นด้วยดวงตาที่จริงใจแบบนี้ เธอได้จับมือฉันและสัญญาจะช่วยให้ฉันพัฒนาทักษะ โดยใช้ทุกสิ่งที่เธอรู้ในฐานะครูสอนดนตรีและอดีตนักร้องป๊อป อย่าถามฉันว่าทำไมแต่ไม่รู้สิ ฉันตอบตกลง ตั้งแต่นั้นมาแทนที่จะช่วยฉันโกงครูคริสซี่กลายเป็นโค้ชส่วนตัวของฉัน ดีมาก ถ้าเธอหายใจเข้าลึกและเปิดลำคอ เธอจะสามารถร้องโน้ตสูงได้อย่างแข็งแรงและใสกังวาน และถ้าเธอผสมเปียโนและกลองได้อย่างถูกต้อง เธอจะสร้างศิลปะที่ยอดเยี่ยม เธอมีพรสวรรค์มากฟีบี้ มากกว่านักเรียนคนไหนที่ฉันเคยสอนเลย ฉันเริ่มพัฒนาขึ้นเร็วกว่าเคย ในการสอบครั้งใหญ่ครั้งถัดไป ฉันเดินขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจและภาคภูมิใจ ฉันเริ่มด้วยการเล่นเปียโนเบาๆที่เต็มไปด้วยอารมณ์ จากนั้นก็ทำให้สถานที่เต็มไปด้วยเสียงกลองที่เร้าใจ มันเป็นการ mix ของฉันเอง ป๊อปนิดหน่อย ร็อกนิดหน่อย และผู้คนก็แสดงออกถึงความคลั่งไคล้ ฉันจึงทำคะแนนได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ฉันไม่รู้เลยว่ามีคนหนึ่งกำลังโกรธอย่างเงียบๆที่ต้องสูญเสียตำแหน่งของตัวเอง ขอบคุณค่ะครูคริสซี่หนูทำได้แล้ว เธอยิ้มและลูบผมฉันอย่างนุ่มนวล ตอนนี้ครูก็เก่งมาก ทำไมครูถึงทำอาชีพของครูพังด้วยเรื่องอื้อฉาวการติดสินบนล่ะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คนพูด เมโลดี้จัดฉากครู เธอใส่ร้ายครู และเมื่อครูเจอหลักฐานมันก็สายเกินไปแล้ว เธอมีอำนาจมากเกินไปทำให้ครูตกต่ำในสื่อ ขโมยโอกาสทุกอย่างที่ครูมี ไม่มีใครช่วยครู แต่ครูยังรักดนตรีอยู่ ดังนั้นครูจึงเลือกที่จะสอนด้วยตัวตนปลอม หนูจะทำให้เรื่องมันใหญ่เอง และกู้ชื่อเสียงครูคืนมา แต่เพียงแค่เริ่มฉันรู้สึกเหมือนอยู่บนยอด จากไหนไม่รู้ พวกเขาก็เอาคะแนนของฉันออก กล่าวหาว่าฉันใช้เงินติดสินบนครูคริสซี่เพื่อโกง ฉันสาบานได้ว่าครั้งนี้ฉันบริสุทธิ์จริง ๆ หนูขอโทษนะคะครูคริสซี่ หนูเคยจะเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดของครู แต่ครูเลือกเธอเอง ฉันโกรธมาก แต่ไม่มีใครสนใจ สิ่งต่อไปที่ฉันรู้คือครูคริสซี่ถูกไล่ออกและฉันถูกพักการเรียนเป็นเวลา1 เดือน พ่อแม่ของฉันผิดหวังเกินกว่าจะบรรยายได้ พวกเขายอมแพ้กับฉันอย่างสิ้นเชิง แกะดำที่พวกเขาคิดว่าไม่สามารถแก้ไขได้ ฉันร้องไห้จนน้ำตาแห้ง คิดได้ว่าครูคริสซี่เป็นผู้ใหญ่คนเดียวที่เชื่อในตัวฉันจริง ๆ และเพราะความเห็นแก่ตัวของฉัน ฉันทำลายอนาคตของเธอและของฉันเอง ปูฮะ ผมเจอกลองเก่าๆด้วย
งั้นมาเล่นอะไรสนุกสนุกๆกัน
การเห็นพวกเขาเล่นดนตรีด้วยกันมีความสุขและไม่ทุกข์ร้อนทำให้บางอย่างสว่างขึ้นในสมองฉัน ฉันต้องทำให้ทุกอย่างถูกต้อง ฉันเจอครูคริสซี่ที่ทำงานเป็นบริกรในคาเฟ่โทรมๆแห่งนี้ ตัดขาดจากดนตรีโดยสิ้นเชิง ถ้าเราไม่สามารถไปถึงเวทีใหญ่ได้ ก็ให้เราพาดนตรีไปสู่คนที่ต้องการมันมากที่สุด พวกเขาก็สมควรได้รับมันเช่นกันนะคะ เธอลังเลอยู่นาน แต่ในที่สุดก็พยักหน้า ว่าแล้วไม่มีทางที่เธอจะยอมแพ้กับดนตรีได้จริง ๆ เป็นเวลาหลายเดือนหลังจากนั้น เราไปตามบ้านเด็กกำพร้า โรงพยาบาล และที่พักพิงคนไม่มีบ้าน ทำการแสดงที่ไหนก็ได้ที่เราทำได้ พลังที่รุนแรงของแนวพังผสมผสานกับจังหวะที่สดใสและหวานของป๊อป มันเหมือนยาสำหรับจิตวิญญาณ ขอบคุณค่ะพี่ ได้เป็นเพลงที่สวยงามที่สุดที่หนูเคยได้ยินเลย หนูอยากเป็นนักร้องเหมือนพวกพี่ในสักวันหนึ่ง เรากลายเป็นที่นิยมอย่างบ้าคลั่งในวิธีที่ไม่คาดคิด แต่เมื่อทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ตัวตนเก่าของครูคริสซี่ในฐานะ pop star ไซเรน และเรื่องอื้อฉาวของเธอถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง ทันใดนั้นโพสต์เกลียดและข่าวลือที่ไม่ดีก็ได้ระเบิดไปทั่วอินเทอร์เน็ต อาจจะเป็นเมโลดี้ เธอกลัวว่าครูจะมีชื่อเสียงอีกครั้ง และเปิดเผยความลับที่สกปรกของเธอ หนูคิดว่านี่คือโอกาสของเรา คนจำนวนมากกำลังดูเราอยู่ตอนนี้ ลองเปิดเผยความจริงกันเถอะค่ะ หนูจะอยู่ข้างครูไม่ว่าอะไรก็ตาม เมื่อเห็นไฟในดวงตาของฉัน ครูคริสซี่ก็พยักหน้า เราจัดคอนเสิร์ตเล็กๆที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เราโปรดปราน ซึ่งเป็นที่ที่ต้อนรับเราเสมอ เนื่องจากเรื่องอื้อฉาวกลุ่มนักข่าวและผู้เกลียดชังก็ปรากฏตัวเช่นกัน พวกเขาโห่ตะโกนดูถูก แม้แต่พ่อกับแม่ของฉันก็อยู่ที่นั่น ยืนตัวแข็งท่ามกลางฝูงชน เราทุ่มเททุกอย่างที่เรามี และเมื่อเพลงสุดท้ายของเราจบลง เราก็ระเบิดหลักฐานผ่านหน้าจอขนาดยักษ์ของเราด้านหลัง ซึ่งเป็นหลักฐานว่าครูคริสซี่ถูกใส่ร้าย ฉันเคยยืนอยู่คนเดียวไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ แต่วันนี้ฉันมีคนสนับสนุนที่แท้จริงอยู่เคียงข้าง ฟีบี้ นักเรียนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของฉัน อาชีพของเมโลดี้เริ่มสลายลงในชั่วข้ามคืน การโกหกและใส่ร้ายของเธอถูกเปิดเผยให้ทุกคนเห็น ครูคริสซี่ได้รับเกียรติกลับคืนมา เธอขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีก กลายเป็นหนึ่งในป๊อปสตาร์ดาวรุ่งที่สว่างไสวที่สุดในตอนนี้ ส่วนฉัน อาชีพของฉันมีทางเลือกที่แตกต่างออกไป ฉันไม่ได้เลือกเวทีใหญ่หรือแสงไฟที่สาดส่อง ฉันพกกลองของฉันไปในเมืองเล็ก ๆ และสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า สอนดนตรีให้กับเด็ก ๆ ที่ต้องการที่สุด แม้ว่าจะต้องยอมรับว่ารูปลักษณ์แบบพังร็อกของฉันบางครั้งก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดตลกๆพอสมควร ครูคะวันนี้มีความพิเศษมาหรือเปล่า ใช่แล้วมีป๊อปสตาร์ที่เจ๋งมากกำลังมาจ้ะ